ครับผมอาจารย์ สวัสดีครับผมมื้อนี้ไอ้ไส้ทางเชียงยืนครับ ได้มาเยี่ยมมายามโทรคุยกันแล้วครับว่าอัน สิเอาพะเนียด เถาพ่อเถาพ่อมาซ่อมครับเป็นพะเนียดชาติเดียวครับผม อาจารย์ทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีเลื่อมอาจารย์ เอา สำหรับพะเนียดซ่อมอาจารย์สำหรับพะเนียดซ่อมครับ สำหรับพะเนียดซ่อมก็จะเป็นชาติเดียวแบบนี้แหละครับเนี่ย
เป็นโบราณ
ชาติเดียว โบราณเลยครับเนี่ย ผมก็เข้าใจแล้วครับว่าเฮ็ดอย่างนี้เปลี่ยนสปริงครับเปลี่ยนสปริง ให้แข็งกว่าเก่าสปริงอ่อนครับตกตบนกบ่ค่อยอยู่ครับเนี่ย ก็มีประตูข่างครับใส่ประตูข่าง แล้วก็สารด่างครับสารด่างใส่
ใส่ค้อน
ค้อนใส่ค้อน อ่ะเอใส่เราถือก่อนเดี๋ยวผมจะถือกล่อง <coughs> ครับผมอาจารย์นี่แหละ อันนี้พะเนียดนี่อายุหลายปานใดครับนี่ ห้าสิบบ่
ห้าสิบขึ้นได้อยู่ครับ
เออแต่แต่ถ้าพ่อเราเรียนนกเขาพุ่นละ
ครับแมนครับ
เดี๋ยวนี้เราก็
เก้าสิบสามแล้วเล่นบ่ได้
เขาที่เรียนบ่ได้
อนุรักษ์ไว้
<laughs> เออ นี่อาจารย์เบิ่งค้อนเลยครับนี่เขี้ยใส่ตัน
ครับ
ผู้เฒ่าเลยสิใส่มากสิเด้อครับนี่ แต่สมัย ของของเก่ามันเนาะ
ครับแมนของเก่าเป็นลักษณะนี้ครับ
อ่าสิสิใส่เหินขึ้นมากสิ
ครับ
รูปแบบว่าตายตัวดอกครับสำหรับค้อน อ่าพะเนียดครับ อ่าเหินขึ้นโอ้เฮ็ดแปลกๆผมก็ <laughs> ก็เคยเห็นนี่แหละครับผม
ครับ
อ่ามีเปลี่ยนสปริงไงครับ เก่าโบราณครับนี่เก่าโบราณนี่ เขาเจ้าก็เข้าใจเฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับ อ่าสามารถยกออกมา พันสปริงพันคันข่วงข้างนอกครับผมอาจารย์พันข้างนอก นี่ อ่าเข้าใจแล้วครับเปิดคาง
ครับ
รู้สึกว่าเปิดคางนี่ไอ้มันมันสิไล่เข้าง่ายเนาะ
เขาง่ายครับผม
ตามคือยังพะเนียดหลังเอ่อค้อนบนหลังเนี่ย
แม่นครับ แม่นครับ
เอา
<coughs> นกบระแวงครับ
อ่านี่ครับที่ไอ้ไส้เราเอาเอาน้ำผมไปแล้วครับเนี่ย เอาน้ำสร้างต่อยไปนี่ อัน ได้ยักตัวแล้วครับไปนี่
เก้าตัวครับ
เก้าตัว
พะเนียดเอาไปวันสองเดือนเท่านั้นสร้าง
อ๋อสองเดือนบ่ครับ
ครับสองเดือนได้เก้าตัวแล้ว
อืมเก้าตัวได้แต่ เฉลยเด็ดๆที่ว่า
มีแต่เด็ดๆครับเสียงใหญ่เสียงกลาง
มันเกลียดแล้ว เขาต่อบ่เข้าแล้ว
บ่เขาครับเอาตัวนี้ไปเซตเลยครับ
อืมครับครับ
ผมยกโป้เลยครับ
<laughs> อ๋อดีใจน้ำครับดีใจน้ำอืมดีใจน้ำครับ
<laughs> เก่งครับเก่ง อันนี้เก่ง ครับ <coughs> สุดยอด
มีอัน มีด่างในอาจารย์นะ
ครับอันนี้เก่งกว่าสร้างอยู่ดอก
อ่า เออบ่มีหยังครับอันนี้แถวแถวผู้เฒ่าบ้านผม
<laughs>
แถวบ้านผมนี่เขาเจ้าก็ใส่สิหลักการเซฟนกบ่ดีที่สุดแล้วครับ
ครับผมครับ ครับ
อ่าสำหรับค้อนนี่ก็เป็นค้อนไม้ท่านครับโอ้มันๆครับนี่เพื่อสิบ่พลาดเลยเนาะครับ
ตกแต่งภายในไปน้ำเนี่ยละ
เออ เออมีอันนั้นครับผม
<laughs>
มีค้อนให้นกเล่นครับนี่ค้อนให้นกเล่น ครับมีโปน้ำโปเนียที่ผมติดไปน้ำได้กี่ละไอ้เราก็ใส่ไปเลยแล้วก็มี
ครับ
อ่า ไอ้หั่งหั่งน้อยครับอ่ะ
ห่างหน่อย
เฮ็ดไปแล้วครับอ่า หมันหมันครับเนี่ย เนาะ
หมานอีหลีครับ
อืมน้องไส้ก็มาเอาเนาะครับ
จน แม่นครับผม
ผมเห็นมือนั้นเนาะ น้องไส้ มาเอาน้ำผมไปกับจัดสองตัวแล้วครับเอ้า
ครับ สองสามตัวแล้วตัวนั้นก็ได้
อ่ามันมันครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหลังใหญ่เลยนะครับ
ครับ
เออหลัง
พอดีเลย
อืมก็บ่
จาน
ขึ้นต้นไม้อันแล้วมันส่งหน่อยๆเองเด้
ครับแม่น
<laughs> เอาอีกนี่หลังหนึ่งครับผม
<laughs> นกก็อยู่สบายดี
เออ นี่หลังหนึ่งครับเนี่ย หลังนี่ก็ ใส่กันที่
ให้ก็คู่แฝด
เออ นี่ครับ อันนี้ผมก็
คู่แฝดคู่แฝด
ส่งไปทางยโสแล้วครับนี่ยโสธร
ครับ
มือมืออื่นเนี่ยครับ นะก็ประมาณนี้แหละครับบ่หนีบ่หนีกันมันในดอกครับเออเพราะว่า
วันนี้กันครับ
สัดส่วนมันหรืออีหยังก็คล้ายๆกันนะครับ เกิดความหมานเหรออย่างนี้ผมก็ดีใจเยอะเพิ่นเอา ไอ้เราเอาติดรถประจำมันบ่
ครับผม
ผู้ใดถามก็เอาลงมาเบิ่งเลย
เอาลงให้เบิ้งเลยครับ
อืม เขาท้า <laughs> เขาท้าขอบคุณหลายๆครับที่ แนะนำผู้นั้นผู้นี้ก็ถือว่า ทดทดลองหรือใส่งานจริงนะครับอาจารย์
ครับ
ใส่ใส่งานจริงก็ ฮะ ในนกก็โอเคครับผม อ่า
มันมันมัน
อ่ะอาจารย์เดี๋ยวผมเฮ็ดอันนี้จักนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกครับอ่ะครับผมต่อเนื่องอาจารย์บัดนี้มีสูตรสูตรที่ว่าอาจารย์ทาง
เชียงยืน
เชียงเงิน เพิ่นที่ อ่ามีเคล็ดลับการเพียดไม้ สำหรับค้อนบนครับสูตรของเพิ่นเลยครับที่ว่าเว้าให้ผมฟังแล้วผมก็เออประทับใจอยู่ครับที่ว่า อ่าฉลาด ฉลาดเพียดนะเอาอาจารย์เริ่มมึงดูเออที่ว่า
ได้เก้าโตแล้ว เก่งกว่าสร้างอีกแล้วนี่ <laughs>
<laughs> อ่าบ่เป็นหยังครับเอาอาจารย์ลองเบิ่งแล้ว
นี่เลยครับเด้อ
เออ
นี่ครับนี่
ไม้นี่ให้เป็นสีเงาหน่อยนะอาจารย์
ครับให้ยาวครับให้ยาวกว่านี้
เงากว่านี้อีก
ให้มันไกลไปลักษณะนี้ครับ
อ่า
ขันเสียมเดียวก็อยู่ประมาณนี้ครับ
อื
นี่ครับ
ม
มันดิตกไปว่าดีนะครับ
เออพอดีกับขั้นฝาดขึ้นมาเนาะอาจารย์
ครับแมน
อาจารย์เอาทั้งสองข้างเลย
ครับ
ตัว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 นั้นตัวทั้งหลังกันเลยครับเออเพียดเออ
แกงดีมากแบบนี้ครับ
อ่า แต่ว่า อ่าตัวนี้ก็ลงมามาเลิกแน่นอนครับเนี่ยเออแต่ว่ามันยาว
แมนครับ มันจะเสียบเลย
อ่า เอาอาจารย์ลองลอง
เป็นนี่ความเก่งผมซื้อดอก
อัน กา
คือกันครับคือกันสองทางคือกันครับ
ให้ เออ ให้ เอฟ ซี หรืออาจารย์ มือเก่ามือใหม่เบิ่งแต่แต่ละฉบับแต่ละคนนี่คิดค้นขึ้นมากัน
นี่ครับ แต่มันสียาวกว่านี้ครับใบงาไม้
อ่า
นี่ยาวตก
ให้มันยาวออกมาทั้งสองข้าง
แมนครับมันนี่คือเขี้ยไม้ไหมครับคือใบไม้ที่มัน
อ่า บานนี้เฮาขึ้นขั้นฟาดดูครับอาจารย์ ขึ้นขั้นฟาด คมนี่ลงเลยครับ คมค้อนลง อ่า เออ
นิ้วพอดี
อยู่พอดีครับ อืม
มันเป็นลักษณะนี้ครับ
โอ้ มันสิเลื่อยออกมาจั่งซี้มันบ่ได้บ่ได้เอ่อด่างบ่ได้คมใบไม้ลงเนาะ
นี่ครับ แมนครับ แมนครับ
อืม
บาดตัวหนึ่งข้างหลัง มันก็ตกไปพอดีครับ
โอ้ครับ
แมนครับทั้งนี้ก็เกิดมากัน
ข้า ข้าง ข้างนี้ก็สิเกิดมาเด้อาจารย์ทางอ่า
แมนครับ
ทางอ่า ขวามือครับอืม
เกิดมาลักษณะเดียวกันนี่แหละครับนี่
อืม
นี่ครับที่เปิดมันลักษณะนี้
โอ้
พอใบไม้เขาก็จะขึ้นเต็มนะ
ครับครับ อาจารย์ส่วนมากอาจารย์เอ่อ
แต่ตัวนี้ผมก็มาเพียดใส่นาคือกัน
โอ้ครับครับอันนี้
ลักษณะนี้
เอ่อเพียดครับ
เจ๋งครับ
นกลู่เท่าใดก็พลาดได้ครับคันลักษณะนี้
ครับแมน มันสิบ่เห็นพวกนี้เด้อครับ
เออบ่เห็นด่างครับ
แมนครับ เห็นแต่ตัวนี้
เออด่าง
นี่นะครับ
ครับ
บาดนี้มันสิมีตัวนึงขึ้นมาอีกเด้ครับ เขาตกจังซี่แล้วบ่
ครับ
ตัวนึงมันสิมา กั้นตัวนี้ไว้อีกครับ
โอ้
มันก็เลยบ่เห็นเลยครับมันสิเกินไปอีกต่างหากเด้
ครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นนี้ก็เอาใบเสียนอ่อนเนาะอาจารย์นะเพื่อ
แม่นครับ มันสิขึ้นมาลักษณะนี้
กันฟาดอ่าบ่ได้ติด
แต่ข้างหลังนี่ผมสิ บ่เอาทั้งนี้ออก ผมจะเอาทั้งนี้เข้าในเด้
ครับ
เวลาตัวนี้หงายลงไปทั้งนี้ใบไม้เปิดเลย
อืมครับครับ
ผมบ่เอาทั้งนี้เข้าครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
เวลาเบียดมันนี่งุ้มใบไม้เฮาผมเงิน
อ๋อครับให้มัน
มันสิมาลักษณะนี้ครับ
ออกคือธรรมชาติ
แม่นครับ อยู่เลย
ครับครับครับ
ผมมีพลาด
อ่า
<laughs> เด็ดขาดเลยครับ
ไอ โอ้โอ้โอ้เอานี่แหละครับสูตรของไอ้ไส้ทางอ่าเชียงยืน
ครับ
เล่นนกมา หลายปีแล้วก็มาหยุดช่วงหนึ่ง
ครับแม่นครับ
ก็มาเล่นอีกอ่ะ โอ้ยังบ่ถิ่มฝีไม้ลายมือคือเก่าครับอาจารย์ เอาครับผมอาจารย์ทุกท่านสำหรับไอ้ไส้แล้วก็โอ้ภูมิใจอยู่ครับเอาพะเนียดผมติดรถตลอดครับ
แม่นครับ
อ่าก็ขอบคุณหลายๆครับ
หมู่พวกผู้ใดได้ก็ให้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมช่างต๋อยเอาสวัสดีครับผมไอ้
ครับผมครับ
ครับผม อ่ะอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมซอยกดแชร์กดไลค์ให้สร้างต่อยน้ำเนี่ยครับผม อ่ะสวัสดีครับผม